แต่ถ้าเกิดเราเอาอีกพรรคการเมืองหนึ่ง จะเป็นภูมิใจไทยจะเป็นประชาธิปัตย์เป็นรวมไทยสร้างชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้พรรคเหล่านี้ซึ่งมีความจงรักภักดีกับสถาบันหลักของชาติทั้งสามสถาบันอย่างชัดเจนคือรักชาติศาสนาและเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ สองขั้ว กับความคิดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คำถามคือชาติ จะได้อะไร กับชาติจะเสียอะไร ถ้าเกิดอีกซีกหนึ่งซึ่งยังเทาๆอยู่เกี่ยวกับเรื่องของสถาบันเรื่องของศาสนาและก็เรื่องของชาติได้เป็นรัฐบาล ความสุ่มเสี่ยงมีไหมมีครับ หนึ่งหนึ่งสองมันกลับมาแน่ครับท่านผู้ชมที่รักครับ เรื่องแก้รัฐธรรมนูญไม่ใช่แก้หรอกครับมันจะร่างใหม่มันกลับมาแน่ครับท่านผู้ชมที่รักครับ เรื่องทหารมีไว้ทำไมมันก็จะกลับมาอีกนั่นแหละครับเพราะมันตั้งเป้าไว้แล้วว่ามันจะต้องจัดการกองทัพให้ได้ แต่จะด้วยวิธีการอย่างไรก็ว่ากันไป แต่ถ้าเกิดว่าเราได้อีกฝั่งหนึ่งท่านผู้ชมครับ ซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยกับชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์เข้ามาเป็นรัฐบาลเข้ามานั่งอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร เราก็ไม่ต้องไปเถียงกันเรื่องของหนึ่งหนึ่งสอง จะแก้หรือไม่แก้เราก็ไม่ต้องไปเถียงกันเรื่องการตัดงบประมาณของกองทัพเพราะเรารู้ความจำเป็นของกองทัพในการที่จะต้องดูแลประเทศชาติบ้านนี้เมืองนี้ เราไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องของการด้อยค่าทหารเรื่องของการขายช่องขายชาติอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าพรรคอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้มีประเด็นเหล่านี้นะครับท่านผู้ชมครับ ในเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับผมก็ต้องเรียนกับท่านผู้ชมอย่างตรงไปตรงมา ถ้าเกิดว่าเราอยากจะรู้ว่าพฤติกรรมของแต่ละพรรคเป็นอย่างไรเนี่ยให้ท่านย้อนกลับไปดูอดีต ผมไม่ได้กล่าวหานะครับว่าใครเป็นพรรคฝ่ายไหนอะไรอย่างไร แต่สิ่งที่อยากจะบอก ผมจะไม่พูดถึงพรรคที่เขา มีปัญหาเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ก็แล้วกัน เพราะพูดไป ท่านผู้ชมก็คงจะนึกภาพออก ว่าความจริงมันคืออะไร แต่สิ่งที่อยากจะพูดคืออย่างนี้ครับ เราเก็บไอ้ซีกที่อยู่ใต้เส้นอวมงคลเนี่ยทิ้งไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาเฉพาะพรรคการเมืองที่อยู่เหนือเส้นของความเป็นพรรคการเมืองขึ้นมา พรรคข้างบนนี้ผมเคยพูดอยู่เสมอในช่องของผม ผมเรียกว่าเป็นพรรคการเมืองที่อยู่เหนือเส้นมาตรฐานของพรรคการเมืองไทย คือเทิดทูนไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับ ที่เหลือจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เขานะครับนโยบายของแต่ละพรรคแต่ละพรรคแต่ละพรรคจะออกมายังไงก็แล้วแต่ ถ้าผมจะเลือกหนึ่งในพรรคเหล่านี้ผมก็ต้องสบายใจว่าเขาไม่ไปแตะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมเพิ่มให้อีกหนึ่งคือไม่ไปยุ่งกับรัฐธรรมนูญครับท่านผู้ชมที่รักครับ